สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับลักกี้นิกินะครับผมนะก็อยู่ในค่ายลักกี้นิกิเหมือนเดิมนะครับผมนะมาพี่น้องไอ้มาต่อ อี พี สองกันนะครับผมนะที่เล่นสวีทบดเกลือแตกไว้นะครับผมนะ มานำกันรถครับผมเบ็ดหนึ่งร้อยหาครับผมนำมาลวด ลุย เดี๋ยวงัดทางงัดกันไปเลยครับผม อ่าเบ็ดร้อยหาครับพี่น้องนะ มาลองเบิ่งดูนะครับผมนะมีทุนหนาๆนะครับ อ่า จะไปเล่นสวีทโบดเกลือมาแตกมานะครับผมนะสามหมื่นนะครับ <laughs> สวีทโบดเกลือนะครับผมนะเจอบ้างเดียวนะครับบ้างไงครับพี่น้องนะ อย่ามาเจอบ้างไงเกมนี้ดูมันเป็นจังไหนนะครับผมนะ ลองใส่เบ็ดลอยเบิ่งดูมันจะแตกขนาดไหนเนาะครับเนาะ เสียงก็เริ่มเริ่มมาแล้วครับเสียงเริ่มมาแล้วนะครับผมนะอุ้ย ลองเลย เขาเรียกว่าคาบอยนะครับผมเป็นนายอำเภอเถียงกันอีกนะครับผมจะว่านายอำเภอ <laughs> โมเมนต์คาบอยผมจะว่า <laughs> โอเคครับผม เอาแล้วไงวายมาสวยครับผม ลองจัดหนักๆดูสักหน่อยแล้วเป็นไรไปนะครับผมนะลองจัดเกมนี้หนักๆหน่อยนะครับกับวายเวสลุนดาวนะครับผม <laughs> วายเวสลุนดาว ก็รุ่นดาวอีนี้แหละครับผมนะลุ้นดาวทั้งเลี่ยงนะครับผม บ่ดูบ่เสียเดี๋ยวถ่าเบิ้งเด้อจักหน่อยเดี๋ยวก็ลุ้นดาวนะครับผมนะ โอ้จัดสปินไปหมื่นหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยได้คืนสองพันเจ็ดนะครับ เปิดแรกก็โอ้ยก็จะเกลือเลยบ่จะเค็มปีเลยบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> จะเค็มปีเลยบ่ เรียบร้อยครับพี่น้องก็แตกครับผมพันแปดนะครับเนาะโอเคไม่แรกครับผมได้คืนสี่พันเก้านะครับจัดไปหนึ่งหมื่นนะครับเนาะน้ำตาจะไหลนะครับผมนะ เอาลุยกันต่อรวดนะครับผมมานำกันต่อนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยครับผมนำมารวดนะ จังไดทุนเขาก็เหลืออยู่นะครับผมนะทุนห้าพันนะครับเนาะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าอยากใหญ่ใจตรงนิ่งนะครับ อย่าเสียดายกำไรที่ได้มานะครับเนาะ จังไดทุนเขาก็อยู่นะครับหาทุนเขาหาพันนะครับ จังไดเขาก็อยู่ เกมไม่มวยค่ายสล็อตพีพีนะครับผมนะสล็อตพีพีเนี่ยมันต้องใช้ทุนหนาครับพี่น้องเลย ไม่ใช่ทุนหน่อยครับมีจะตายกับตายครับผมอีหลีถ้าทุนหน่อยเนี่ยตายกับตายเลยนะครับผมลองดูแล้วนะครับผมนะ ทุนสามร้อยทุนห้าร้อยทุนหนึ่งพันเนี่ยตายเรียบครับผม <laughs> จริงๆนะครับถ้าไม่ดวงจริงๆไม่แตกนะครับผมบอกเลยนะครับแตกยากมากครับผม แต่ถ้าได้แตกก็แตกหนักครับผมโอ้น่าเกลียดว่ะ โอ้น่าเกลียดโพด จัดไปมือหนึ่งเลยคืนพันหาสิบบ่นี่มั้ย แม่ม <laughs> สังเว้ย โอ้ยน่าเกลียดโพด ไอ้ให้เว้ย เอาบัดนี้ อุตส่าห์ไปแตกสวีทโบดเกลือมานะครับผมนะ บ่เหลือทุนเจ้าของจ้อยนะครับโอ้ยข่อยขึ้นหนางูนะวะ <laughs> โอ้ยไม่มาเลยนะครับน่าเกลียดเกินจัดสปินตั้งสองไม้แล้วนะครับเนี่ยลุ้นแต่ดาวเนี่ยมันจะลุ้นทำไมนักหนีนักหนาเนี่ยเอาไว้นะแม่เออ โอเคได้สปินเพิ่มก็ <laughs> พอได้แล้วก็เว้าเสียงหวานมาดิ เอา มันน่าเกลียดเกินนะครับจัดสปินหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าร้อยนะครับได้คืนหนึ่งพันห้าสิบนะครับผมนะ อยากนำมาอีกสักทีนะครับเนาะเอาสวยงามนะครับผมนะ เอ็กสี่ free spin ครับพี่น้องก็จะแตกให้ข่อยบ่นี่ เออแตกบ้างน้อยๆครับพี่น้องเอ้ยสองพันห้าครับผม เยี่ยม เยี่ยม <laughs> โอ้ยอย่ามาขี่ให้เถอะ ขยันแล้วเนี่ยเขาว่ามันเป็นเกมเกลือนะครับผมนะโอ้ย อหย่างวะ แตกน้อยๆครับผมบังน้อยๆครับสองพันเจ็ดเนาะครับเนาะ โอ้ยเจ๊งอีกแล้วครับพี่น้องอหย่างวะ ยังไม่ทันได้กำไรจากไม่อยู่ได้เลยครับพี่น้องเอ้ยไปลุยกันตัวครับผม นั่นเล่นไปเล่นมาเขาดากเจ้าของจ้อยนะครับผม <laughs> ละสังเด้ โอ้ยเล่นไปเล่นมาเขาดากเจ้าของจ้อยนะครับผมนะคือโหดแต่ว่า มันคือโหดเทียพี่น้อง มันคือไล่กาดแต่ว่า โอ้เบิ่งบนนะเผื่อโอ้ยเลี้ยงโอ้ยบางนี่เนาะถ้าได้ไว้เลี้ยงสามตัวเนาะ เฮ้ย <laughs> อีหยังวะ โอ้ยสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับผม นั่นรุ่นจะดาวแม่เอาโอเคสวย <laughs> สวย สวย เอาแล้วไง โอ้ย ตายเนี่ยตายเนี่ยครับผมมาตายเนี่ยตายเนี่ยเนาะครับเนาะ เอาบางนี่มีแตกก็ไม่ได้ก็ไปเออเกี่ยวกับผมสวยสวยงามงามเนาะครับเนาะเอาแปดพันแห่ครับได้กำไรแล้วครับผมเอาฉลอง <laughs> พอจะได้กำไรครับพี่น้องเอ้ยเหรียญมานะครับผมนะ โอ้ยเอาเลิกเอาชัยหน่อยละกันนะครับเออเอ๋เกี่ยวกับผม เอาเลิกเอาชัยนะครับผมนะ เอาแล้วไงบางนี่มีแตกอีกครับพี่น้องเอ้ย เอ๋เกี่ยวกับผมหกพันเก้าไปเลยเออสวย สี่นะเมีย สี่นะเมียอือ ไม่ว่าอะไรมาก็ให้มันเต็มเคียงจังซี่แหละเอออีกพันเจ็ดครับพี่น้องเอ้ย เอาจบสองหมื่นห้าครับบังนี่เป็นไหนเป็นไหน ได้กำไรบ่นี่มาเดี๋ยวจัดกันต่อเลยนะครับ โอ้ยยังไม่ทันได้กำไร โอ้จัดสปินยาวๆเลยครับพี่น้องเอ้ยจัดหนักยาวๆเลยนะครับ เอาจนกว่าจะแตกอะครับผมนะบ่แตกก็ต้องถอยอะครับถอยได้พอถอยนะครับผมนะ เอ้ยฮ้อนแฮงครับผม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> หลุมกระบ่มีเนาะฮะขวามึงเอ้ย <laughs> โอ้ยลุ่นตะดาวนะครับผมอยากได้ไว้เลี้ยงกันแบบสวยๆงามๆหน่อยไหม เลี้ยงกันปั๊บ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 ไม่ว่าอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับเกมนี้ถ้าวายล็อกแบบล็อกแบบ ล็อกตั้งแต่สองสามรอบแรกนะครับบอกเลยสบายนะครับ แต่ประเด็นมันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นแต่อย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นแต่อย่างเงี้ย ดูมันดิ เอ้ย free spin ก็เหลืออยู่สอง free spin แล้วนะครับเออโอ้ยแถวหน้าก็บ่มาให้จักหน่อยเนี่ยนะจักตัวเนี่ยนะบังนี่ เฮ้อ <laughs> อีหยังมันก็ขี่ให้แท้ ขี่ให้อีหลีเลยพี่น้องมันไม่ได้ขี่ให้หลีนะมันขี่ให้ของแท้เลยนะครับผมนะ โอ้ยเจ๊งอีกแล้ว <laughs> เจ๊งอีกแล้วไป ใส่กันต่อรวดนะครับผมนะไป หลายไม้แล้วเด้อนี่ข่อยหัวจะได้กำไรไม้เดียวนี่นะครับตั้งแต่เล่นมาเนาะครับเนาะได้กำไรไม้เดียวอีหลีครับผม โลกนั้นเจ๊งเบิดเลยครับผม <laughs> โอ้ยเกมเกลืออีหลีตัวนี้ เกลือของแท้แน่นอนนะครับผมนะ กี่ free spin นะครับก็น่าจะ free spin จริงๆนะครับดูแล้ว <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนี่ย แตกแสนจักบาทเลยนะ แตกให้ท่านผู้ชมตกใจจักบาทเลยนะ โอ้ โอ้ยวายแถวสองไปไหนนะเพี้ยน โอ้ นี่ยังวะ เอา โอ้มาเต็มเคียงเลยครับพี่น้องเอ้ยเงียบจ้อยเลยครับผม เงียบปิดครับผมแห้งเหรียญแห้งเงียบนะครับผมนะเกมนี่เนาะ เรียนไปก็เงียบไปนะครับผมนะที่ให้หลายนะครับ นาจิเตียกกระจุยกระจายเห็นจักบาทเนี่ยเด้อเว้ยโอ้ยไว้แถวสองบ่มาเลยครับผม รอบสุดท้ายครับเรียบร้อยครับผมเจ๊งอีกแล้ว เจ๊งอีกแล้ว <laughs> ไป เราเถอะนะครับผมนะเลิกเถอะนะครับ ถ้าบ่เลิกถ้าฝืนต่อไปก็คงจะเบิดดากแท้ๆนะครับผมนะ ไปเลิกกันดีกว่านะครับก็ทุน ห้าพัน นะครับก็ได้มาที่ หมื่นสองพัน ก็เอาละนะครับผมนะได้ สามหมื่น บ่เอานะครับมันหลายโพดนะครับก็เป็นนักปั่นใจบุญนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะได้แล้วก็คืนเขาไปนะครับเป็นนักปั่นใจบุญนะครับเนาะ <laughs> ไปไปดอกไปหาปั่นโลมาม่ากันดีกว่านะครับไป้าป้าป้า